เนต็มมดสกลเลยดกอาตช้รยงเนี่ยัตตรเดสกลเลยป่าเลยบนตีท่าลอเดกลเลยเดัฒมาสงตลงกาป่าเลยสุดที่กีาอัพเชอเกไทยโลจนอดูดีเหตุการณ์ลถตัวเนาะเหตุการณ์เหตุก,ลลตตนนตก,การณ์ร่หมเนาะอุปมาสาสจาก,นททกนในจีนเมโซนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานทำให้ทุกคนตกใจมาก ညမယ်เော်ဒီမနစ်ကဖြစ်သွားတဲ့ကိစ္စကလူတိုင်းကိုလန့်အောင်လှုပ်စေခဲ့တယ်လူတိုင်းကိုလန့်စေခဲ့တယ်လို့ပြောမယ်ပေါ့เนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานทําให้ทุกคนตกใจมากညမယ်เนาะเหตุการณ์โซลากไกซะเหตุการณ์ไปโลกไกซ่าလညที่เกิดขึ้นเมื่อวานมเนกาဖြစ်ွားတဲ့ကိစ္စမเนกาဖြစ်ွားတဲ့ဟာကပေါ့เนาะทําให้ทุกคนตกใจมากလူတိုင်းကိုตลอดเล่นစေခဲ့တယ်อ้ဒီตะโบပါ แหม่เนาะนักขับเปลี่ยนโยเมะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานทําให้ทุกคนตกใจมากเอาเป็เนาะตุเดียสาจตร์จำจีเมตุเดียศาสตร์จำกับสกเลนบอเนาะเอเจเปอร์ตัดเองโวจะนอนโตข่าวด่วนรถตัวเนี่ยเนาะข่าวด่วนข่าวตกเลนเฮสโซยเนาะที่ตัดเองโอเปียร์รันเนาะข่าวด่วนสซย์เาะที่อเจีบอย์แหม่เนาะข่าวด่วนโซยเนาะที่อเจเปอรตัดเอง ရမယ်နော်ခ่าวဒွန်းအရေးပေါ်တဲ့တင်ဥပမာစားကြောင်းနဲ့ကြည့်မယ်မိခ่าวဒွန်းလឿងແຜ່ນດິນໄວရမယ်နော်ມີခ่าวဒွန်းລឿងແຜ່ນດິນໄວတິງငັນເລ່ນແປດແຕແຕတီອရေးပေါ်တဲ့တင်ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့ຕົပေါ봐ရမယ်နော်ມີရှိတယ်ခ่าวဒွန်းອရေးပေါ်နော်ມີခ่าวဒွန်းອရေးပေါ်တဲ့တင်ບໍနော်ມີခ่าวဒွန်းອရေးပေါ်တဲ့တင်ရှိတယ်ပါອရေးပေါ်တဲ့တင်လေລឿងແຜ່ນດິນໄວတິງငັນເລ່ນເກຊານແປດແຕတဲ့ອရေးပေါ်တဲ့တင် นับแตล่ลงการจนอดตอีอาชนี้ดีสิจูเอชัชบอนบ่นนาานนาานเนาะอาชนีกไทลสถานการตอเนี้สาถาน,นาการสาถานการสาถานการสถกาติอเชนี้บอเนาะอุปมาศาสจาในจีอาอาเนาะสถานการตอนนี้ยังไม่าาน,น่าไว้วางใจ เนาะสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่น่าไว้วางใจสถานการณ์ตอนนี้สุดากะอคุอัชเนกาเดยยังไม่น่าไว้วางใจไว้วางใจสุดากะเซยชาดาเนาะตีเซยชาลุมมยาตีบูสุดะตะโบกบโยราบอนเนาะตูเยโซโลเดออติเบกาอคุอัชเนกาเซยชาลุมมยาเดอเนียธามาชินีเดออคุอัชเนกาเซเอเลเอลุลทาโลยาเดอเนียธามะเฮตีบูสุดะปงสันยังไงเนาะสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่น่าไว้วางใจยังไงเนาะ นอกจากกะจะโดยที่โลชามุบเนาะโลชามุบကိုကျွန်တော်တို့ความเคลื่อนไหวလို့တောင်ねเนาะความเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวဆိုတာกันလောชาดีความเคลื่อนไหวဆိုเนาะโลชามุบပေါ့เนาะဥပမာစာเจ้าနဲ့ကြည့်မြင်တူဖက်ကပါမလောชามุบမရှိတိပြੂလို့ပြောမှာဆိုရင်ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางเขาညမယ်เนาะยังไม่มีความเคลื่อนไหว จากทางเขายังไม่มีมัชชีเดบูความเคลื่อนไหวดิลโลชามูจากทางเขาตูแพกายังไงเนาะอุปมาอธิเณจนโนเนี่ยตีโกมณีเนียเ่ยดียันเชิดเดไปทตาเลยบ่เ no? นาะจนโกะจนก็จโนแยกโกมณีกูแต่ยาสวยไรเด,เอดอะเออ้ดีโกมณีแพะกะปามาลูาชามูมัชชีเดบูปามาเพียชินเชะมัชชีเดบูแอร์เอลิมยบยนเมื่อวานนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางบริษัทแอร์เอลิอมตบโตนาบนะน่เนาะตีโกมณีแพกะปามาลูาชามูมัชชีเดบูสเตปองซะ ရမယ်နော်န yes. ောက်တစ်ခါကဒီတတဲ့င်းစာရှင်လင်းဘွဲကိုကြာတော့ကျွန်တော်တို့အငန်ထလဲန်ข่าวလို့တုံးနေနော်အငန်ထလဲန်ข่าวအငန်ထလဲန်ข่าวဆိုတာကတတဲ့င်းစာရှင်လင်းဘွဲဥပမာစာကြောင်းနဲ့ကြည်မယ်နော်ဒီနေ့ကညနေဒီ company နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီတတဲ့င်းစာရှင်လင်းဘွဲရှိမယ်လို့ပြောမဲဆိုရင်ယနေ့ຈະมีงานထလဲန်ข่าวเกี่ยวกับบริษัทนี้ อย่งนัเนาะเย็นนี้ตีนิงานี่ก็จะมีชิเม้งานแถลงข่าวตัดต็นซารเชลิมเวเกี่ยวกับบริษัทนี้ตีโรมนีเนีปเตเปโดอย่างนั้นเน,นะา,นะ,าตะตบบว,วกกัตีโรมนีนออนนเนี่ยปเตเปโดตีนิ้งยานี่ตัดต็นซารเชลิมเวชิเม้สวยเด็ดตบบวกปะขอบีเนาะเราตีง,งานลงสำหรับเปลีปย่ยนย่อจีอาเอาเหตุการณ์ข่าวด่วนสถานการณ์นัตะคูความเคลื่อนไหวนัตะคูงานแถลงข่าว ရမယ်နော်။အရင်လက်ကျက်သွားပါပြီးခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာလေးတွေလည်းအမြဲတမ်းပြန်သွေးပါနော်။အခုဒီနေ့သင်ခန်းစာနဲ့ဆိုရင်65လုံးလောက်ရှိပါပြီနော်။ခဏခဏပြန်သွေးပေးပါကျွန်တော်ဆီမှာသင်တန်းတက်နေတဲ့ဆို့ရင်လည်း Facebook Messenger ကိုဆက်သွယ်သွားလို့ရပါတယ်နော်။ ThaiSa ThaiSaKa ကိုလုံးဝအချိန်ခံကနေတင်မဲမဲသင်တန်းပါ။ဒီလကုံတရက်နေ့ပြန်ဆာမှာဖြစ်ပါတယ်နော်။ Facebook Messenger မှာဆက်သွယ်သွားပေးပါ။ဒီနေ့ကြက်ထားတဲ့၅လုံးကို comment မှာရေးပေးသွားလဲရပါတယ်နော်။ဒီနေ့အတွက်ဒီလောက်ပါပဲဖုံးဂျိမ်းစ်สวัสดีครับ